ค่ะสวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ช่องถุงทองแมวสามขาสวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้นุกก็เนี่ยเป็นช่วงเช้านะคะ ที่นุกตื่นขึ้นมา แม่สามสีเขามานั่งรออยู่ข้างๆนะคะเพราะนุกนอนตรงนี้นะคะนุกนอนหน้าประตูเพราะว่าอากาศมันอบอ้าวนะคะ จริงๆหน้าต่างเปิดได้นะคะเพราะมีเหล็กดัดที่แม่นาติดตั้งเอาไว้ให้แล้วนะคะ แต่ว่ากลางคืนนุกก็ไม่กล้าเปิดนะคะนุกเปิดแต่กลางวันนะคะ ก็กลางคืนก็เลยออกมานอนหน้าประตูเนี่ยค่ะหน้าห้องเนี่ยค่ะ คือลม คือมันไม่เหมือนในห้องถ้าในห้องมันจะร้อนกว่านะคะ แล้วแม่สามสีเขาก็คงจะ หิวมากนะคะหิวมากก็มานั่งรอแม่แล้วอยู่ดีๆก็มาลิ้นแลบลิ้นอยู่อย่างนี้ถ้าอันนี้ตั้งนานนะคะ <laughs> ก็เลยถ่ายความน่ารักเอาไว้ให้ดูนะคะ แม่สามสีเขาเป็นแมวที่อายุเยอะแล้วนะคะอายุเขาประมาณ9ปี9ปีแล้วนะคะ ป้านุกเป็นครูมาก็8ปี9ปีนี้นะคะที่เป็นครูสอน สอนทั้งเด็กปกติทั้งสอนทั้งเด็กพิเศษเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะเขา เลี้ยงเขาตั้งแต่นู่นมาเลยนะคะตัวเล็กๆนะคะ เนี่ยนะคะ เขาก็เป็นแมวจรนั่นแหละค่ะที่นุกดูแลอยู่นี่แมวจรทั้งหมด ในบ้าน4ตัวนอกบ้านประมาณ 16-17 ตัวนะคะที่หน้าบ้านหลังบ้านนะคะก็เยอะอยู่นะคะรวมกันทั้งเล็กทั้งตัวเล็กตัวน้อยนี่ก็โอ้ เยอะเหมือนกันนะคะ ยังนั่งแลบลิ้นอยู่นะคะยังนั่งแลบลิ้นอยู่ ยังรอแม่อยู่นะคะแม่ <laughs> มันร้อนแล้วกว่าเราจะหลับนะ 5-6 ทุ่มเลยนะคะแล้วทีนี้กลายเป็น ก็นุกก็ตื่นประมาณสัก7 โมง 6 โมงครึ่งนั่นแหละค่ะ ขอโทษเสียงไลน์ด้วยนะคะ แม่อิงฟ้า ไง นี่เริ่มกินอาหารกันแล้วนะคะกินอาหารกันแล้ว เหมียวเล็กเขาก็ <laughs> ซนตามภาษาเดิมๆของเขานั่นแหละค่ะซุกซน ส่วนน้อง น้ำใสก็ยังกินยาอยู่นะคะยังกินยาอยู่เลยพี่ทองก็ อ้วกรายวันเลยนะคะพี่ทองโอ้ไม่รู้จะทำไงอ้วกจนผอมหมดแล้วข้าวปลาก็ไม่ค่อยกินนะคะ แม่ก็ยังไม่มีกำลังทรัพย์จะพาเขาไปตรวจอีกนะคะพี่ทอง อ้วกรายวันจนหน้าผอมหน้าตอบหมดแล้วอ้วกเกือบทุกวันเลยนะคะช่วงนี้ ก็สำหรับคลิปนี้นุกขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ